ติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องผ้าในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งศรีสะเกษนี่ก็จะมีการพัฒนาผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาติ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของศรีสะเกษค่ะ เพื่อยกระดับพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการรุ่นใหม่ พร้อมกับตอบสนองความต้องการของตลาดยุคใหม่ค่ะ นางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว โดยเน้นการพัฒนาผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาติ อัตลักษณ์ศรีสะเกษเพื่อยกระดับพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการรุ่นใหม่ พร้อมกับตอบสนองความต้องการของตลาดยุคใหม่ค่ะ โดยมีเครือข่ายการพัฒนาผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาติอัตลักษณ์ศรีสะเกษจำนวน 35 กลุ่ม เข้ารับการอบรมภายในห้องวโรบล โรงแรมพรหมพิมาน อำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 5 ถึง 6 พฤษภาคม 2565
นางสาววริศราโสภาค่ะพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการย้อมสีธรรมชาติแก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการรุ่นใหม่ค่ะให้เกิดความเข้มแข็งและสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะให้กับผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่สำคัญนะคะเป็นการสร้างโอกาสและเพิ่มช่องทางการตลาดค่ะแก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการสินค้าชุมชนมากยิ่งขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะก็จะให้ความรู้การพัฒนาผ้าทอลายสร้างสรรค์ขณะที่วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษก็จะให้ความรู้เรื่องของเทคนิคการย้อมผ้าค่ะเพื่อยกระดับการพัฒนาและมาตรฐานการย้อมผ้าอัตลักษณ์คนศรีสะเกษค่ะได้แก่สีลาวาสีมะดันสีลำดวนค่ะพร้อมทำสื่อประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลนะคะให้สามารถเข้าถึงคนรุ่นใหม่ให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ในโซนอีสานใต้นี้เพิ่นก็จะโดดเด่นในเรื่องการเฮ็ดผ้าเนาะน้องสุ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็เป็นการส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่นะคะได้มี โอกาสเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องราวของผ้าวัฒนธรรมอีสาน
ค่ะ